ป๊าดทั่วพี่น้องเอ้ยหน่อไม้โจด เต็มกระตาเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องปองไปสวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาโคกมาดง มาหาหน่อไม้คือเก่าพี่น้อง เดินทางมาจากบ้านนี่ก็ สิบกิโลเลยพี่น้องเอ้ย แถวบ้านมันบ่มีหน่อไม้ ต้องมาหาเขตบ้านเขาเจ้า บ้านเจ้าของเอกติดทางหลวงพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับมาหาหน่อไม้เลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าเห็นหน่อไม้มันหลายมื้อนี่มันซ่อน อ่ะหัวไม่บุ กล้องก็สิเซียนสั่นจังหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีกันสั่น โอ้น้ำไหลตาดตาด ขอน้ำไม้โจดพี่น้อง จังน้อยจังไปเบิ่งบรรยากาศการเก็บหน่อไม้เนาะพี่น้องการหาหน่อไม้ น้ำโคตรเย็นเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศในกอหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้โจดพี่น้อง มื้อนี้เอาแต่หน่อไม้โจดนี่แหละ อ๋อพี่ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย กอนี่หลายเป็นหลายเลย ในไร่นี่ละงาม ตัวใหญ่เอาไปได้ปะ มันหัดเนาะ มันหนีบพี่น้องเลย กอหนึ่งนี่ก็พอแกงนี่พี่น้องเอ้ยทำแกงนี่ โอ้ยเหี่ยวเลย ปูนี่แห้งใหญ่คักนี่ ปูน ต้นไม้ล้ม เต็มกระตาเลยพี่น้องเอ้ย เอาเต็มที่เลยมือนี้ เดี๋ยวจับกระสอบซอยเพิ่นก่อน มีแต่หน่อใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ ปาดพี่น้องเอ้ย มันแม่นใหญ่อีหลี เกือบเต็มตาแล้วบ่จักนี่กอนี่ นี่ว่าแม่นแก่เข้าบ่จักละมื้อนี่ กระเทือนได้มาเลยพี่น้องเอ้ยแม่นของไก่เด้นี่ ตั้งแต่ทางลาดยางมานี่นี่สิบกว่ากิโลมันเด้พี่น้องเอ้ย อืมตัวเหี่ยวปล่อยมันให้มันขึ้น บ่ดับง่ายดอกพี่น้องเอ้ย เอาเน้นบ่พอยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซ้ำแต่ละกอนี่ สามสี่กอก็เต็มตาเลยพี่น้องเอ้ย
หวาน อ่อน โอ้ต้มครับ ต้มกินเนื้ออ่อน
ต้มก็หวานหวานพี่น้องแกงก็แซ่บแซ่บ ยานางก็มีอยู่กับหม่อง
อ้าตัวนี้ใหญ่
สาดลาดอยู่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้
ทานก็มี
ปานบ่แม่นหน่อไม้โจดพี่น้องเอ้ย เอ้ยน่ะ ป๊าดหน่อนี่นั่นนี่
อ้าตัวสี
กำลังพักผ่อนกินข้าวเช้ามีแห้งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศธรรมชาติ หน่อไม้ก็ได้หลายเติบเลยพี่น้อง ป๊าดทั่วพี่น้องเอ้ยหน่อไม้โจด เพราะว่าแม่นหน่อไม้ไผบ้านเอาโลด พูดน่ะ ป๊าดทั่ว เบิ่งขิงพี่น้องเอ้ย อ๋อหลายอีหลีขิงพี่น้องเอ้ย ขิงป่า มึงแน่พุ่นน่ะเป็นกอเลยพุ่น พุ่นน่ะแม่นเบิดพุ่นมีแต่ขิงทั้งนั้นเด้นี่พี่น้อง บ่ได้แม่นกกเพกเด้นี่ ขิงเบิดเอาโลดนี่ เอาก็บักหลายแล้วสิเป็นตาแหละ เอาไปก็กินบ่เบิดดอก มื้อนี้ก็สิได้เดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำละ สามโมงกว่าละ ระยะทางก็สิบกว่ากิโลพุ่นละพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาก็สิประมาณชั่วโมงกว่าๆพุ่นแหละ เพราะว่ามันไกล เออเพราะว่า <laughs> ทางมันบ่ดีทางน้ำดง หน่อไม้ก็ได้สองกระสอบมื้อนี้ ในผ้านี่ก็แม่นคือสิสามกระสอบพุ่นแหละ
ไว้ดีๆเด้
อันจักไปเบิ่งผลงานถ่ายคลิปเด้อพี่น้องบ่เทื่อฮอดเฮือน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง สำบายดีสวัสดีครับผม
นี่ก็ต้องมาย่าง
มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละรายได้มื้อนี้ ในกระสอบก็มี ในสองกระสอบ พิจารณาไม้โจดล้วนๆหน่อไม้โจดหน่อไม้เพกหั้นนะพี่น้อง
นี่มีจอ อย่าง
ในกระตาก็มีอีก
ทำไมทุ่งน้ำ ได้เบิดจะได้ผู้สองสอง